สวัสดีครับอยู่กับผมพ่อ
ถูกครับ
เล่นเกมครับมา part 2 นะครับกับ Resident Evil 5 ลุย
แต่สีเดินมาใกล้ๆ เดินมา ใช้ด้วยกัน
โอเคไป
เต็มหลอดด้วย very good
ต่อเนื่องเลยนะครับครั้งที่แล้วเราก็จัดการกับชนกลุ่มไม่ชนกลุ่มน้อยนะชนกลุ่มเยอะนี่แหละ เล่นกันตรงนี้ไปแล้ว โดยมีคนเขา
เก็บไว้เดี๋ยว
เอาอาวุธมาให้เรานะครับซึ่งคนนั้นก็
โดนมาหันหัวสุนัขไปแล้ว ไม่ใช่เป่าบุญจีนมาได้
โอเคโดดลงไม่รู้ว่าไปตามลูกชาย
ยูเวลคำไม่ใช่นะมัน Resident Evil 4
พอเขาเป็น พี่คิด เลดฟิล
สนามแดง
อ๋อ
ขึ้นเถอะทางตันทางหลอกควาย แล้วเราก็ไป ควายมาหลอก
แล้วควายมันหลอกใช่ อัพตรงนั้นโอเค
ตรงนี้เดี๋ยว กิ้วไม่มี กิ้ว
จ้าเอ๋
ไม่มี ระแวง
เนี่ยของเตี้ยมันหัน
แน่ในนี้น่าจะมีของ
มันไม่เนี่ย
ที่ โอ้โห
หลอกไหมอย่างงี้
หลอกควายของไทยได้เห็นว่าเป็นควายมาหลอก
นี่ต้องลงตรงนี้ครับลูกก่อนลง
ก่อนลงเปิดนี่เหรอ
หลังรถเป็นไงไม่มีฟอร์เมอร์
โอเพนได้เนี่ย
ไป
เอามอนแล้วของ
คอมอนไม่มอนแล้ว
ไม่มอนแล้วต้องกลมแล้วไม่มอนแล้ว ที่จริงมันโดดลงไปได้นะ
หมอนโอเคเดี๋ยวเอานี้
เฮ้ย
เอาไม้ไว้ที่หลังลูกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้กระโดดเข้าให้ใกล้สายมาตรการเฮงตัวใหญ่ๆบังลมไว้ที
โอ้ตัวเล็กใหญ่เหลือเกิน
เพราะว่าสายเองลมปิดบังไม่มิด ใกล้ๆไว้
โอเคว่าแต่เตรียมมาเก็บกระสุนเถอะ
ไหนล่ะ แหมไปไม่รอกันเลย รักเตี่ยวะ ไหนเข้าไปในบ้านแล้วนะ อ๋อโอเคสี่เหลี่ยม
เปิดค่อยๆเกินไปป่ะ
ท่องไว้ก่อนสี่เหลี่ยมต้องสองครั้งนะ
อีกทางนึงเตะอีกทางนึง
สองครั้งมันจะเบิ้ลใช่ไหม โอเค
เตีย
pistol นะ pistol ปืนพกนะครับไอ ammo อะไรเมื่อกี้คือกระสุน บันไดอยู่ด้านนอก
ไปเตีย บูตเตียอัพผิดทาง
ไม่รู้ทีไปก่อนเขาให้กด R2 ทำไม
อีกทางนึง
R2 เพื่อที่จะดูว่าเพื่อนอยู่ไหน
นั่นแหละโดดมาเลย jump over โอ้เป็น jump over ดีกระโดดที่ over ว่ะ
over ก็คือเกินนะหรือไม่ก็จบ หรือไม่ก็มากอะไรอย่างเงี้ย
Assassin jump โอ้มันก็กระโดดสูงเกิน
jump over ฮะ over ข้างบนนะเจอกุญแจละ กุญแจเปิดตรงไหนยังไม่รู้เลยแต่เจอกุญแจละ
เอาเป็นว่าเตียต้องไปเอากุญแจให้ได้
investigate สำรวจไปแล้วเราไม่สามารถที่จะเข้าไปจากตรงนี้ได้
แล้วเตียสีต้องหาทางอื่นอย่าจับดาวสิ
แล้วก็ อ้าวดาวลงมาแล้วแล้วก็ขึ้นไปใหม่
แล้วเฮงก็ต้องไปบูทมีเตียเสียใหม่
มา
ขี้เกียจนะเนี่ย
เราขึ้นไป อ่า
อ๋อไม่ใช่
นี่ข้าม
เออถูกแล้วเตี่ยจับดาวมาถูกแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย
เขาให้เราไปที่ตึกนี้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เราต้องหาวิธีเข้าไปที่ตึกนี้ ตัวนี้เขาไล่ลำอะไรอยู่
เตี่ยต้องจับดาวลงมา
ซ้อมมวยอะไรของเขาเนี่ยนี่ไงซ้อมมวย บายบาย
เตี่ยต้องจับดาวลงมาถูกแล้ว
อ่าฮะ เตะยิงตัวซ้อมมวยไปแล้วลูกมัน
ตายปะ
ไปนี่นัดเดียว นี่เตียนะ
เฮ้ย
เราต้องเข้าไปที่นี้
ไอเนี่ยไม่น่าไว้ใจนะ
ตรงนี้แหละ เอออย่าเพิ่งอ่านต้องลังเล แต่ปัญหานี้พวกเราต้องการ อยู่ข้างหลังนะมุนบล็อก
มันเห็นแล้วละ มีตัวเห็นแล้วละ
เอ้ยมันมาแล้วตรงนี้อ่ะฮะ
อะไร
นี่ไงโชว์ให้ดูไหม
มันน่านะ
เอาผ้าทีม
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เข้าใจแล้วอ้าวเฮ้ยมันจะอ่านเดี๋ยวก่อน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ยิงเข้าไป
อะไรเนี่ยฮุกสไตร์
อ้าวไม่โดนเลย ไม่โดนสักนัดนึง
แบทเทิลเอา
ตรงนั้นเขาบอกมีทอง
มือปืนเป้าสะอาด
หลอกมันหรือเปล่า เราจะต้องหาทางที่มันจะพาดขึ้นไปตรงนี้ล่ะพาดขึ้นไปที่บ้านหลังนี้ อาจจะบ้านหลังนี้น่าจะเป็นทางผ่านเพราะว่า มันมีไอ้ตัวซ้อมมวยอยู่ข้างบน เดี๋ยวก็ยิงไปหลายดอกแล้ว
ฮะอะไรคือตัวซ้อมมวย
ไม่รู้เห็นเขาทำชกมวยอยู่ข้างบนแต่ก็เลยยิงตายนะ
เก็บเถอะ
มันเดินเองมันเดินเอง
โอเค
มันเดินถอยหลังเอง
นะฮะ
มันเลยเก็บไม่ได้
เสียงอะไรโน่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 เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
มันอยู่ข้างนอก อาจจะไปช่วย เดี๋ยวไปใจเย็น
ไม่ต้องได้อยู่
อ้าว
นี่ไงล่ะหัวแตก นี่กระทืบสาวโอ้โหเป็นการกระทืบที่เบาว่ะ
ฟันเอาขวานมาเล่นกับกูอ่ะ
นี่ไงล่ะ
เอ้ยเมื่อกี้เขามีให้กดสี่
เอาเลยเตี้ย ตาย เบืองลูกกระสุนมาไอ้พวกนี้
เดี๋ยวนะมันจะต้องนี่ไงบูทขึ้นมานี่ไง บูทขึ้นมา
เลยบู๊เตะขึ้นมาดิไอ้คนที่อยู่ข้างล่างได้ตลอดนะโดนผีลุกถึง
นี่แหละ มันต้องจริงเมื่อกี้เราต้องพิจารณาให้มากกว่านี้นะกระโดดไปตรงโน้นชัวร์
แล้วเดี๋ยว
จำ นี่แหละตัวซ้อมมวยมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
เฮงจะรอดไหมช่วยบอกดิ
ต้องโดนต่อยมาแล้ว ตอนนี้เราก็แยกกันก่อนพ่อลูกเล่นเกม ข้างบนมีกระสุนด้วย
เฮงว่าเฮงโดนแน่เลย
ได้แล้วครับกุญแจเย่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 
ได้แล้วเดินรีบเดินลงมาเลยเดี๋ยว
โอนบิลดิ้งครับเป็นกุญแจของตึกเก่า
นั่นไงว่าแล้วกูโดนยำตีน
อ้าวมีอะไรด้วยระเบิด ไหนลงไปเดี๋ยวช่วย
เร็วเตี่ย เร็วเตี่ยเฮงโดนยำตีนอยู่แล้ว
เราอยากจะลงอยู่ในมันไม่มีให้ลงเลย้
วิ่งแล ว
ลงไงอ่ะ
อีอาอีโอ
อ้าวไหนอะเฮงอยู่ไหนเนี่ย
โดดลงไปข้างล่างเตี่ยเดี๋ยววิ่งไปหา
โดดตรงไหนโดดลงที่เก่าที่เก่านะ
โดดนั่นแหละตรงที่เก่าที่เก่าที่เก่าจับลงไปเลย
ที่เก่า ได้เลยมาแล้วลูกจ๋านี่มาจากไหนวะฟันคู่เลย
บังอาจ
เอาละใส่เกียร์มาแป๊บนึง
ไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยหันกลับมา
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอเค
พังจอย นี่ไงล่ะบังอาจบังอาจบังอาจเป็นแค่ผีกากากแท้ๆ
อือหือ ไปกากเขางั้นคิดว่าเขาจะมาเสือกอะ เรียบร้อยเที่ยงหมดแล้ว เคลียร์
ไปเดี๋ยว
ต้องไปทางนี้ป่ะลูกมันมีกุญแจไขนะ
ไปทางนี้เดี๋ยวไปทางนี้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  พาม ไปเอาของกันเราแป๊บ ไม่มีของ ไม่ใช่มีงูมาฉกมาภาคสี่แล้วไม่เอาละ
Cover ฮะ
งอนเลยนะ
cover cover
ไปเดี๋ยว
cover ก็คือคุ้มกันนะปกคลุม
จ้ะทางนี้แหละอุ้ย โผล่มาจากรางได้เลยเนี่ย
ไหนมัวจะดูไมค์
โผล่มาจากรางกันเหรอโผล่มาจากรางกันเหรอ
ลูกชาย เลยเฮงพยายามปิดให้มิดนะพยายามปิดบังไมค์ให้มิดไหนได้เฮงอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย
นี่ไงล่ะ
มัวแต่ดูไมค์ ที่เหลือเลาะขึ้นมา
มาซ่อนตัวอยู่ในลังกระดาษ
อยู่ตรงรถเข็นนี่ไหม
ใช่
โอเคเจอละ
มันนำบังอาจซ่อนตัวอยู่ในลังกระดาษเดี๋ยวล็อกฟอร์มอีไซโอมาล็อกจากข้างใน
ไปไม่รอ โอเคไม่ต้องละ
โอ้โหเหมือนมึงหล่อจังเลยเหมือนมึงหล่อจังเลย บ้านพังเลย
ขึ้นบนนี้ป่ะลูก
ต่อยแรงจุ๊อุ้ยโทเมงโท เอาเตี่ย
โทเมโต
ต่อยซะบ้านพังเลย
อ้าวนี่ตัวนี้นะ
เอาไว้ทะลุบ้าน
คุณลุงหนวดงาม
นิสัยไม่ดีทะลุบ้าน ใครสั่งใครสอนเอาเตี่ยแล้วเดี๋ยวเฮงเดินทะลุบ้าน
บนบ้านนั้นน่าจะมีของนะช่างมันแล้ว
เกมบัก เกมดีจริงๆ
เห็นหนวดพอดีนะครับมัสเช่ครับ นี่ตรงนี้เฮงตรงนี้มีประตู
ล็อกฟอร์มอินไซด์อีก ไปเลยเดี๋ยว
โอเค
เตะมาเนี่ย
มาคู่ เลยเฮงกดปุ่มหลัง ปุ่มหลังมันจะบอก
ไปเลยจ้าโดดถีบ
สวย เจอล็อกคิกตีนแข้ง ตัวนี้เป็นไงรอดไหมนี้ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที อ้าว เฮ้ยไปเชื่อดิตึกนี้นะ น่าสนใจไปไหนว่าตึกไหนว่าลูกงงละ
ตึกนั้นตึกหน้าเรา
มีเสากลางเปล่าด้วยเฮ้ยขมอนเรียกใครเรียกผี มาเข้าไป แม่ เกลียดตรงจอยไม่ดีเรียบร้อยแล้วมั้งฮะ
Hey, what's wrong? Be careful. They may still be here.
มีอะไรผิดพลาดอ่ะระวังตัวด้วยนะ แปลไปครึ่งบรรทัดเองนะ ตุ้มวิทยุดังขึ้นมาครับเฮ้ย
คุณโอเคไหม
ใช่
เอส นี่
รองเท้า
มีร้านพากัดด้วย
แล้ววัดกัดที่เขาเป็นไอ้นี่ไง
นี่
คาสิโนอะไรพวกนี้น่าจะรับอยู่
โอ้โห
รวยอ่ะก็รวยก็รู้เลย
กระหน่ำ
ที่เหลือ เอ้ยมันมาอีกแล้วมาเพิ่มเลยเฮงระวังนะ
เห็นแล้วแต่เห็นแล้วว่าแต่ช่วยเฮงหน่อยก็ดี
พยายาม
โอ้
รัดปากัดรัดปากัดอยู่
กูไปไหวแล้วนะเอาไปเลย
โอ้เอาขนเอาเฮ้ยไม่ตัวเองด้วยทำไงวะน่ะเฮง
ได้อยู่
ชิ
เอ้ย
มากัดเล่นไปก่อนเอ้าเฮ้ยเฮียลูกหมด ลูกหมดว่ะไม่มีลูกเลยอ่ะ
เดี๋ยวแบ่งให้เตี่ยรอแป๊บ
ก่อนเว้ย
รอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บไอ้โอ้โหลุงหนวด
ฟันไปก่อนเว้ย ฟันไปก่อนเว้ยสู้เว้ย ใจสู้
เดี๋ยวขอใส่แป๊บแล้วเดี๋ยวให้
ได้ดูบี้มาน่าจะไปขาย
ขอใส่แป๊บเตี่ย แล้วเดี๋ยวอีก10 ลูกเดี๋ยวให้จะได้คนละ10เท่ากันเกี่ย เห็นไหม10เท่ากัน
นี่เห็นไหมแตงบาเดอร์
ขอบคุณพี่ชาย
ผู้ชาย เอาไปเลยแตงบาเดอร์ แตงบาเดอร์ไม่ไรบังคับยาก
โอ้โห นี่ไงละบาเธอ
ไอ้ HQ นี่มันคือไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรก็ได้
คืออะไรไม่รู้แต่ผมมีจ้วงมีจ้วง
เนี่ยอุ้ย นี่คือไม่ได้ใส่
ผมมีจ้วง
รับทราบ วิ่งออกไป
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เอา เราเล่นมาเนี่ย เราเล่นมาเนี่ย
ตามโอเค
โดนหรอปะเดี๋ยวมาโดนหรอปะ
แย่
อืม อืม
เฮ้ยหลัง
เลย ไปเตี๋ยววิ่ง
เว้ย วิ่งทางไหนวะลูก กลับเดิมอ่ะ
กลับเราก่อน กลับตัวอยู่ในท่าคุมเรา
ถ้าคุมลำ กระบี่กระบองของ
โอ้ โห
ถ้าคุมลำวิ่งไป
คุมเราจะคุมยืนหรือคุม
นี่ไงล่ะกวาด
จะพรมยืนหรือจะพรมนั่งเลยอ่ะ
นี่
เอ้ยอะไรเนี่ย ฮุกไปฮุกไป
เริ่มคลอง
นั่นนำให้เตี๋ยมาเก็บของ กระสุนเพียบ
กระสุนไม่มีแล้วมันไม่มีให้ใส่แล้ว
ก็เตี๋ยมาเก็บสิ โอ้โห โอ้โหป้านุ่งผ้าถุงมาเลย
ลองใส่
ซัดหน้าให้
เนี่ยเวลาเตะจะวิ่งอะเตะไม่สามารถวิ่งแนวโค้งได้นะลูกเตะต้องวิ่งเป็นมุมฉากลูก อะไรเฮงวิ่งโค้งได้ไหมวิ่งบนวงกลมได้ไหมวิ่งได้ใช่ป่ะแต่เตะวิ่งไม่ได้นะมันยากมากเลยมันไม่ค่อยดีอ่ะ
ได้
เนี่ยดูดิมันจะหยุดให้เองเห็นไหม มันเลยทำให้บังคับยาก
โอ้ อ๋อ
พร้อมกันไหมลูกไม่ใช่เพราะถ้าพร้อมกันเขาต้องบอกเอ๊ะแต่เรามีกุญแจมานะ
ไม่ใช่เนี่ย อ๋อนี่ไง
อ๋อโอเคเลยเห็นตรงนั้นไหมเขาบอกว่าใช้กุญแจอะไรดูแผนที่เราไม่เคยดูแมปเลย
อ่ะ นี่ไง
เอ๊ะจุดเหลืองๆนั่นอะไร จุดเหลืองๆนี่อะไรลูกเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
นี่เลยอ่ะ อย่าแป๊บนึงเตีย นี่ไง แป๊บนึงมาเก็บของที่อื่นก่อนสิ เนี่ยของก็มีให้เก็บ
เราวิ่งไม่ดูแมป จริงๆไม่ต้องบอกเลยใครอยู่ไหนเราก็ดูแมป ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเอาไปเลย เอ๊ะเดี๋ยว4 26เลย29เออเลยเอาเดี๋ยว
เตะต้องสูงสูงบ้างหน่อย ไหนว่าอ๋อดูนี่นะ
อ๋อนะเดี๋ยว4 26 บาท
มันต้องสูงสูงบ้างหน่อยลูก
ไปเดี๋ยว
เตะรู้แล้ว โอเคก็มันอยู่นะ ก็ได้อยู่เพลินๆอ่ะโอ้ยไหนเดินถอยหลังเอง ไมเคิลเข้าสิง มุมล็อก
โอ้โหของแท้
เมื่อกี้เหมือนมีให้ส่องนะ
ทั้งสองเหรอ ฮะ
โอ้แต่ดึงเลยใช่ป่ะ
โอ้โห
โอ้โหสบายเลย โรงงานเชือดหมูสบายเลยได้แล้วไว้ต้มให้เฮงกินตอนเช้า
ใส่
ต้มน้ำหมู เรื่องมันไหลขนาดนั้นไส้เลยล่ะ
ยิ่งชอบกินต้มเลือดหมูเลย
ไอ้ไข่นี่คิดนี่อะไรนะแปลว่าตับ แล้วก็ไส้ก็
ตับ
เมื่อกี้ยังนึกออกอยู่เลย
พอเธอเตียเลิกบรรยาย
กัด กัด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  ไส้ รู้ไส้รู้พุงกัดไส้ในอะไรอย่างนี้กัด เอาซะเลยครับ เพราะงั้นยิงอย่างเดียวเลยลูกชายขึ้นข้างบนป่ะครับ
ใช่ขึ้นข้างบน
เสร็จขึ้นมาแล้วนะตอนนี้
ขึ้นทางไหนน่ะ
ที่นอนหมอนมุ้ง ไอ้บันไดยัง เอ๊ะเขาบอกอ๋อเขาบอกว่าตัวเตะอยู่ข้างบนป่ะ
เดินอยู่เดินอยู่
อะไรไอ้ม่วงๆนั่นคือตัวเตะป่ะ ใช่ไหม หรือตัวเฮงเฮ้ยศัตรู
ม่วงอะตัวเตี่ย
เรียงมาแล้วครับ ยิงเลยพี่เกด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ศัตรูทหารเราหน่วยอัลฟา
จากอัลฟาทีมครับ
หน่วยอัลฟาทหารเราดีกว่า เอาทำไมมานอนแอ่งอยู่ตรงนี้อะ
เขาบอกว่าเอาไปเก็บไปก็ได้เฮงไปแล้วเนี่ยเก็บไป กระสุนเขาก็มีให้โอเคอยู่นะไม่ใช่ว่าใจร้าย แต่มันสำคัญอยู่ตรงเราตอนเราจะใช้ยังไง
เราเล่น normal นี่เราไม่ได้เล่น hard เตี่ย
เราจะใช้ยังไง
เราเล่น hard อะกระสุนมันจะมีให้เราแบบขาดแคลนว่า
ขอจอยดีๆหน่อยที่ควรขอตรงนี้น็อกบันไดลงไปได้นะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บกระสุนของตัวเองละ
เตรียมของให้พร้อมเนี่ยแหละประตูเนี้ยคู่
Come on!
ว่าเลย
ตูม
ชัวร์ โอ้เกมมันยังนะจอยมันเดินเองเมื่อกี้มันยังแบบ
Hell happened in here?
แม่งเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่วะ
เอ้าอัลฟาเอาหน่วยเราหมดเลยนี่ว่า
อัลฟา หมึกดำเต็มเลยอัลฟาเอาตัวนี้ยังรอดไปหา ผมไม่มีนะเนี่ย
Hey, who did this?
ใครทำเนี่ย
Something attacked us.
มีบางอย่างโจมตีพวกเราครับพวกเราไอคนนั้นนั่นแหละ
มีบางอย่างโจมตี
He got away.
เขาหนีไป
Was a setup.
ไอเออร์วินอะไรเขาหนีไป
Setup?
โอ้วิ่งทำไมเวสเกอร์
ก็ไม่รู้ว่าเขาหนีไป
What is this?
นี่มันอะไรอ่ะให้ฮาร์ดดิสก์มาครับ
Data regarding the deal.
ข้อมูลครับรีจาก
I downloaded it from their computer. Oh, you gotta get it to HQ.
มาแล้วเดี๋ยว
คุณจะต้องไป
แหละ
Hey,
อ่ะ
ที่ HQ
hey, hang in
เฮ้ย
ไปถึง HQ เฮ้ยแข็งใจไว้
there.
ไม่แข็งใจแล้ว ตอนนี้แข็งแล้วเลือดที่ตัวเขาแข็งแล้วครับ ไหลออกมาเยอะจัด
I saw someone, but they ran away.
ฉันเห็นบางอย่างอ่ะ
บางคนวิ่งไป
วิ่งข้างนอก
ซาบอดี้
เยี่ยม
Kirk, do you copy?
วิ่งข้างนอก เฮิร์ตคุณ ได้ยินไหมเนี่ย
We got the data. That Alpha team is down.
พวกเราได้ข้อมูลมาแล้วนะแต่ อัลฟาทีมนั่นน่ะ
Irving got away.
ตายแล้ว แล้วก็ไอเออร์วินอะไรก็หนีไปรับทราบแล้ว ข้อมูลจาก
Copy that.
ยานพาหนะครับ vehicle ฉันเข้าใจแล้ว copy that อ่ะดูเด็กเผ็ดมันฝันกันต่อ นี่ ลูกชายต้องไม่เห็น
มันมีด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแชร์กัน investigate สถานที่ที่พักและสันติสุขอ๋อก็คงจะแบบอวยพรให้ศพเขาอะคงจะแบบสวดอะโอ้ยเดินจังเลย มันจะทำให้คุณมั่นใจว่าตายโดยโอ้ย คำนี้แปลว่าหลอดเลือดนะครับ VAIN เนี่ยนะแปลว่าเส้นเลือด ใหญ่อะไรประมาณนี้เนี่ย VAIN เนี่ยนะ
เวน เป็นหลอดเลือดมันเป็นชื่อหลอดเลือดเนี่ยมี
นั่นแหละ
vein anatomy ช่างมาเลย
เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้ว
เลิกเข้าเรื่องวิทยาศาสตร์พอ
แต่คำเนี้ย มันแปลว่าเลือดอ่ะมันแปลว่าหลอดเลือดอ่ะเพราะว่าผมเปิดดิกเอาครับบอกแล้วครับไม่ใช่คนฉลาดอยู่แล้ว
หัวใจก็มีสองลิ้นหัวใจก็มีไตรคัสปิดไบคัสโอ้ย
มีไบเซ็กชวลไหมไบเซ็กชวล
ไร หัวใจก็มีซ้ายขวาก็มี left atrium right atrium โอ้โหพอเถอะวิทยาศาสตร์นี่
นี่
มึนหัว
ความรู้สดด้วย ไม่เสียที่ที่เรียนอันนี้พละจริงๆไม่เกี่ยวกับคนละสาย
ฮะ คนละสายกันเลยดิ
เดินเองแล้วจ้านี่ปล่อยจอยเลยเขาเดินเองครับเดินแบบ moonwalk เห็นไหมเนี่ยลูกชายเห็นไหมเนี่ยแต่ moonwalk ตามมาอยู่เนี่ย
เห็นครับ เอ๊ะ
นี่เป็นไงเป็นไง
เบือกอะไร
auto play auto play auto play จอยเจ๊ง
เอาเตียไปไหนล่ะ ไวเหลือเกินแม่
แล้วลูกไปอยู่ไหน เอาของเตะสีม่วงนะของอะไรเฮงสีเขียว
เฮ้ยเดี๋ยวมีของให้เก็บแบบเนี้ย
เฮงมาคนละอันเฮง
แป๊บเดียว
งั้นเอาไปเลยเขาเห็นเฮงเก็บไปแล้วกระสุน
โอ้เจ๊สี่มี40 กว่านัดเลยล่ะ
งั้นแล้วก็มาแชร์กันดิแล้วก็มาคอยดูนะเลยเฮงแล้วเตะจะแบ่งยังไง
แบ่งไม่ได้เลย
ฮะ request ยังไง เดี๋ยว
มันแบ่งไม่ได้มันแยกไม่ได้
แป๊บนึง หาวิธีก่อนแป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ มันต้องมีวิธีดิ กิฟ
โอเค ไป เอาเลยเตี่ยมีกุญแจ เอาแล้วเตี่ยให้เลยมาทำไมหมดปึก
ไม่รู้
โอ้ย มึนหัวก็เตี่ย
มันเดินเองว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตรงนี้อ่ะ
อ่ะ
ตรงนี้ลูก
ไม่ต้องเตี่ยมีกุญแจต้องเอากุญแจมาไข
เดี๋ยว ดูของแป๊บนึงตรงนั้นน่าต้องเจอบอสแน่นอนเลยจากการดูลักษณะของเกมแล้ว
น้องหนู
แล้วอีกตัวเนี้ยไง
มันไม่ให้เราไปทางนั้น
นี่ทางเก่าหรือทางใหม่เนี่ย ทางเก่าหรือทางใหม่
มันน่าจะเป็นทางเจอบอสเตี่ย
อ้าว แล้วไอ้ประตูเมื่อกี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปก่อนเดี๋ยว no ตรงนี้ทางหลักแล้วเดี๋ยวเรากลับก่อน
เตี่ยต้องมาไขก็บอกให้ไข
อ๋อนี่แหละตรงที่เขาให้กุญแจมา ตรงนี้
เอ้าใครมีกุญแจเตี่ยไม่ใช่เหรอ
ก็เราก็มีกุญแจแล้วนะ ต้องการกุญแจ
เตี่ยมีกุญแจไม่ใช่ไง
ก็เราเอามาแล้วไงลูก
เตี่ยจะทิ้งกุญแจไม่ได้นะ
จะทิ้งไปได้ยังไงล่ะลูก
ไม่งั้นมันต้องเจอบอสแล้วเนี่ย
ครับ
Come on!
นี่อ่ะสัตว์
เอาเจอแล้ว แสดงว่ามาเอามาให้อีกรอบหนึ่ง การคนเหวอ
ใช่เหรอ แต่กุญแจ เมื่อกี้เขามีให้สับเดี๋ยวนี้เราดูกลไกก่อนไหมลูกสับแล้วจะทำไม
ใช่ รู้แล้ว สับแล้วจะขังบอสเข้าไปข้างใน
ไฟมันจะลุกในนั้นใช่ไหม
ใช่สับแล้วเพื่อขังบอสเข้าไปข้างใน
อ๋อเริ่มคุ้นๆละ โหนานมากเล่นตอนนั้นสมัย PS3 ผมนี่เล่นรอบเดียวลูกชายบอกจบไป3รอบแล้วลูกชาย ผม normal นะรอบเดียวลูกชายนี่ easy normal hard
เล่นไป3รอบแล้วก็สามความระดับความยากเลย
ตอนนั้นผมซื้อมันเป็น Xbox 360ด้วยตอนนั้นยังไม่ใช่
มาไง
PS3 แต่คือเขาก็เจนเดียวกันไง
What the hell is that?
What the hell is that?
นั่นเกิดอะไรขึ้นวะ ฮะ
โอโลโบลอสเหรอ ทำไมน่าเกลียดอย่างนี้อ่ะ
เล่นให้ดูให้ดีก่อนนะลูกว่าเวลาจบ part มัน save อะไรป่ะ
อ่ะแล้วกินอาหารเข้าไปด้วย อ๋อรู้แล้วกินอาหารเข้าไปทำไมเตี๋ย
มันจะเป็น
I think that's what got Alpha Team.
เอาทหารมาเป็นตัวควบคุมนี่ไงแต่มันจะได้เดินได้
อย่าพลาด
เห็นว่ามาใช้ลากทหารแล้วเป็นตัวทำให้
เล็กแหละถึงกับ
วิ่งไปอะ ไปทางนั้น
เราต้องเข้าไปในห้องบอสวะ
เราต้องล่อมันแล้วยิงถังเราต้องล่อมันแล้วยิงถัง
นี่ไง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 นี่เข้าไปในห้องนี้ก่อนเลยไหมเป็นไงเฮ้ยเขาให้น็อกดาวน์อ่ะ
แป๊บนึงเนี่ยเราต้องล่อมันเข้ามาแล้วยิงถังนะ งั้นเตี่ยรออยู่ที่ตรงสับสวิตช์เดี๋ยวเฮงเดินล่อมันแล้วเข้ามาในนี้แล้วเดี๋ยวเตี่ยสีคอยสับโอเคปะ
เข้ามาในห้องแล้วนะ เดี๋ยวให้เตี่ยคอยสับสวิตช์
ใช่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวดูก่อนมันมาทางไหนมาทางเตี่ยวะ
โอเค
อ่ะงั้นเฮงไปสับงั้นเฮงไปสับ
รอเตี่ยสีเดินออกมาด้วยต้องรอเตี่ยสีเดิน
เฮงไปสับ เฮงไปสับนะ
ได้
มันจะไปทางเองมาเหอะมันจะเลี้ยวไปทางเองมาเหอะ
สับ
สับสับสับ
สับอยู่สับอยู่
สับแล้ว
สับอยู่เหมือนกันอะไรมันไม่ปิดเอาปิดแล้ว
โอเค
ตาย
โอเคเดี๋ยวเตี๋ยน็อกดาวน์ โอเคเราอยู่ซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งนะหรือไงโอ้โห
อ่ะชนะเลย
ขึ้นมาตู้แล้วเข้า
ชนะเลย
โอ้เราเล่นต้นตอเลยโอ้โห
ชนะเลยอ่ะ
โอเค
ง่ายไปปะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราผ่านตรงนี้แล้วเราพอแล้วนะ
เอาแล้วศพมันไปไหนอะ
เบาๆหน่อย เพลงตะโกนอากงเล่นเสียงพอดีครับ
เอาแล้วศพมันไปไหนอะ
จริงๆศพมันน่าจะต้องมีของนะแต่ตรงนี้ของเราเคลียร์หมดแล้วนี่เพราะเราฆ่าบอสไปแล้วเนาะ
เอาแล้วศพมันอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราดูทางผ่านครับ ทางผ่านมันน่าจะเฉลยอยู่ในแผน map อะ แล้วเตะไปดู map ไหนทำไมวะ โอเคนั่นแหละใช้กุญแจ เมื่อกี้บอสมันมาจากตรงไหนอะเราใช้กุญแจแล้วมันก็มาเหรอลูกยังไงเอาแล้วไม่เปิดอะ
ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเดี๋ยวบายแต่เขาหมดแล้ว
สี่เหลี่ยมดิ ใช้ดิ
รอแป๊บใช้แล้ว อ๋อแต่ต้องโอเพนเลย
ก็ใช่ดิยังงงอยู่เนี่ย โอเคไม่ได้ ข้างหน้าได้ปืนใหม่ชัวร์ครับ กระสุนไป
อาโม่รัว เอาเตะเก็บเลย
เกมนี้ไม่ได้ใจร้ายโอเคเดี๋ยวเราไปสักนิดนึงแล้วกันนะแล้วก็จบพอก่อนสำหรับภาคนี้
Come on!
ขึ้นครับ
อ้าว
โอเค ยาวๆไปยาวๆไป
ครับ
ปี1978ครับเอา
อ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน
ยังไปถึงไหน
อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน
โอเคแต่ตอนนี้คือเราคุยวิทยุกับคุณเคิร์ตถูกไหมแล้วเราคอยรายงานคุณเคิร์ตตลอด
เคิร์ตโคเบ
ว่ามันเกิดปัญหาอะไรคุณเคิร์ตโคเบไม่อยู่แล้วไปแล้วในวันหน้า มีการ
ใครดูอยู่
จะเกิดแบบ
ไปกันเถอะ
เยี่ยม อ๋อหน้ากากอีกานี่ที่เขาเป็นคนปล่อยเชื้อต้นเกม
ใช่
พอดีมันแวะๆมา
โอ้ย ใช่ไหม
บะหมี่ขาหมู
Got it.
บะหมี่
ฉันเข้าใจแล้วโอ้ย
What was that thing?
BOW that scumbag Irving left behind to set us up.
A B O W.
Considering what it did to Alpha Team, I think we're lucky to still be breathing.
คือการตัดสิน ใจ
Only we could have gotten there sooner.
If we had, we'd probably be dead too.
เออวิน
ถ้าพวกเรามีก็อาจจะ อะไรตายไม่รู้เนี่ยยังไม่รู้เลย
Chris to HQ, do you copy?
คิด HQ คุณเข้าใจไหม นี่คือ HQ ยอดเยี่ยม
This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update.
The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station.
Wait, We're the only two left. You want us to go in there alone?
Delta team have been dispatched and are on their way. They'll assist you
ที่พวกเราเชื่อที่เหลือแปลไม่ออก
But wait, we can't!
Your mission stands.
It's began it's be
ฉันจะบอกซ้ำนะ
Mines beyond the station. Over and out.
Over and out.
This is insane!
You ever get the feeling you're expendable?
นั่นมันบ้าไปแล้ว เมื่อกี้เหลือคำสุดท้ายพอดีเลยอ่ะคุณกำลังรู้สึก
ไม่รู้ว่าตาย ไม่แต่ตอนกับตา
อะไรอ่ะโหคำสุดท้ายพอดีเลย ไปไม่ทันพอมาปุ๊บเสียงดังปั๊บเลย จากที่อยู่สงบสงบเท่านั้นเอง
โอเค
โอเคแต่เฮงดูให้เช็คให้ดีครับจะได้ save ไว้เลยอ่ะจะได้ไม่ผิดพลาดนะ ดูให้ชัวร์ นะ
You will the BSAA file
คุณสามารถดูที่ห้องสมุดได้
เป็น ปิดคลิป
โอเคครับมันจะค้างอยู่ตรงนี้ที่ลูกมันไม่แล้วนี่มันขึ้น chapter ใหม่แล้วโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวต้องตัดตรงนี้แล้วนะฮะ
อ้าวเองได้อะไรมาด้วย
ได้ปืนกลมาเมื่อกี้เราเพิ่งเก็บกระสุนปืนกลไป
เอาไหมเตี๋ย
โอเคยังไงเดี๋ยว part นี้อาจจะต้องพอไว้แค่นี้ก่อนนะ
ครับ
ยังไงเดี๋ยวเจอกัน part ที่3นะยังไงชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็อยากให้เราดูแล
ครับผม
take care กดกระดิ่งเลยนี่ subscribe ด้วยนะครับผมยังไงคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับถ้าแชร์จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ
ครับผม ครับ
เพื่อนๆจะได้เยอะขึ้น ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับปันชิวะปันชิวะ
สวัสดีครับ